สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับตัวของโฮมุนคูลัสธาตุลมกันนะครับ เนื่องจากว่ามีการปรับนะครับผม skill บาง skill ทำให้ตัวของน้องเนี่ยมีการตีแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าโฮมุนเนี่ยเป็น monster ที่สามารถจับต้องได้ทุกคนเลยนะครับผมเพียงแต่อาจจะต้องใช้ในเรื่องของระยะเวลานิดนึงนะครับผมแล้วก็ความขยันเข้าสู้เราก็จะสามารถได้รับโฮมุนคูลัสมาแล้วนั่นเองครับ อะแฮมอะแฮมใครที่สนใจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War ราคาถูกนี่เลยครับผมตัวของ Power Pay นะผมลิงก์อยู่ข้างล่างนะผมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครที่สนใจก็อย่าลืมทักไปถาม Power Pay นะว่ามีแพ็คนี้หรือเปล่าพี่และอย่างที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับอย่าลืมบอกว่ามาจาก WAN KUNG ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกร้านค้าหนึ่งครับผมใครที่สนใจในเรื่องของการฟาร์มนะครับรวมถึงการตีคอนเทนต์ RTA ต่างๆครับเตรียมใหม่เซิร์ฟฟาร์มนะครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างเช่นเดียวกันนะครับ โฮมุนคูลัสเนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถตั้งชื่อเองได้ทุกคนอย่างของวันเนี่ยวันตั้งชื่อเป็นชื่อวันเลยก็คือ One More Time นะผมก็โอ้โหบอกได้คำเดียวว่าเป็น monster ที่สามารถดีไซน์ชื่อได้ค่อนข้างสบายมากนะผมโฮมุนเนี่ยจริงๆมันมีทั้งหมดสี่สายด้วยกันนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับโฮมุนเนี่ยเราเข้ามาตรงอาคารสร้างนะครับทุกคนมาอาคารสร้างคืออาคารนี้นะผมเข้ามาการสร้างนะผมแล้วก็จะมีโฮมุนคูลุสนะครับผมอ่า มันจะมีสองตัวนะเป็นตัวของผู้ชายนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของผู้หญิงนะครับผมตัวของผู้ชายเนี่ยจะมีทั้งหมดสามธาตุด้วยกันนะครับผมอ่าตัวโฮมุนคูลัสเนี่ยจะมีสามธาตุด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นตัวของธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมนั่นเองครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของธาตุลมกันนะครับเนื่องจากว่ามีการปรับตัวของ skill มาใหม่ก็ค่อนข้างเก่งขึ้นเยอะนะครับผมตัวของธาตุลมเนี่ยครับหรือโฮมุนคูลัสเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดสองสายที่เราชอบเรียกกันก็คือสายบนแล้วก็สายล่างนะครับผมทีนี้ skill ที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือตัวของโฮมุนคูลัสสายล่างนั่นเองครับผมสายล่างนะผมก็คือจะเป็นการโจมตีเป้าหมายนะผมเพื่อสร้างความเสียหายตาม เอช พี สูงสุดของเป้าหมายอารมณ์ประมาณว่ายิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งตีแรงนะครับผมแล้วก็มีโอกาสนะครับผมที่จะเป็นการเกราะแตกสอง turn นะครับผมก็คือตีแรงตามเลือดนะครับผมแล้วก็เป็นการเกราะแตกด้วยนั่นเองนะครับผมต่อมาครับก็คือตัวของ skill ที่สอง skill ที่สองครับโจมตีศัตรูเป้าหมายนะผมสร้างความเสียหายตาม เอช พี สูงสุดของศัตรูนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเกิด curse stun เป็นเวลาหนึ่ง turn หากกรณีที่ตัวของศัตรูเนี่ยมีตัวตัวของภูมิต้านทาน stun นะครับผมปริมาณความเสียหายเนี่ยจะแรงขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อารมณ์ประมาณว่าถ้าใครที่มีตัวของพวกการ stun นะครับผมมันจะตีแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าคุณตีร้อยหนึ่งคุณก็จะตีสองร้อยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ ultimate หรือ ulti ของตัวของโฮมูลลมนะครับผมโจมตีศัตรูเป้าหมายเพื่อสร้างความเสียหายตาม เอช พี สูงสุดของศัตรูเป้าหมายก็คือประมาณว่ายิ่งเลือดศัตรูเยอะก็ยิ่งตีแรงนะผมแล้วก็เป็นการเกราะแตกสอง turn นั่นเองครับคือต้องพูดอย่างเดียวก่อนเลยครับว่าตอนนี้โฮมุนคูลัสเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับผมจริงตัวนี้เก่งมากครับผมตี skill หนึ่งเกราะแตกได้ skill ที่สอง damage แรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill ที่สามเกราะแตกได้เงี้ยแล้วก็แรง damage แรงด้วยแล้วก็ skill ติดตัวในกรณีที่โฮมุนคูลัสน่ะตายนะผมมันจะเป็นการฟื้นคืนชีพพร้อมกับเลือดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอเลือดตรงเนี้ยนะครับผม มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าฟื้นคืนฟื้นคืนขึ้นมาปั๊บได้เลือดเลยนะผมประมาณนั้นเป็นต้นเนาะแล้วมันจะเข้าสู่ในโหมดสถานะที่แบบเรียกได้ว่าใช้ skill มั่วเราจะไม่สามารถบังคับโฮมุนคูลัสได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นเนาะซึ่ง cooldown นี้นานมากครับ cooldown คือสิบ turn เลยโคตรนานนะครับนานมากนานมากนะผมอ่าทีนี้เรื่องของการใส่ rune จริงๆตัวนี้ใส่เป็น rune อะไรก็ได้นะผมขอแค่ status ถึงก็โอเคแล้วนะผมก็เน้นไปทางแบบ crit rate ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราเอามาเล่น content ฟาร์มนะครับควรเป็น crit rate ร้อยนะควรเป็น crit rate ร้อยนะผมแล้วก็ artifact ของวันใส่เป็นแบบนี้ครับ artifact skill สาม crit dam skill สอง crit dam ก็ได้นะครับ damage ธาตุน้ำอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะทีนี้ตัวของน้องเองอ่ะเอามาใช้งานอะไรยังไงได้บ้างครับตัวของน้องเองอ่ะส่วนมากจะเอามาใช้งานในกรณีที่เป็นตัวของการฟาร์มนะครับมันจะเป็น golem นะครับผมหนอนสีนะครับผมรวมถึงหนอนสามหัวด้วยก็ตามนั่นเองนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวของ golem ก่อนนะครับผม golem นะครับผมผมใช้เป็นตัวเอ่อ golem ห้วงอเวจีเนี่ยผมใช้เป็นตัวบ้านๆนะก็จะเป็นฟินิกน้ำนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของ blacksmith ธาตุลมนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของลุงเถื่อนธาตุลมนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของอีฟีดมืดนะครับอืมแล้วก็จะเป็นตัวของโฮมุนลมนั่นเองนะครับปกติเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวอเมซอนแสงใช่ไหมครับแต่ว่าตัวของอเมซอนแสงเองอะมันหายากทุกคนมันหายากมากๆคนก็เลยไม่ค่อยใช้ตัวของอเมซอนแสงกันนะครับคนก็เลยจะไม่ค่อยใช้อเมซอนแสงกันใช้ตัวของโฮมุนลมแทนนั่นเองนะครับผมนี่ ตีค่อนข้างแรงนะผมตีแรงแล้วก็ตีเจ็บมากๆครับผมทุกคน blacksmith เนี่ยมีข้อดีนะเวลาที่เพื่อนเราเนี่ยมีในเรื่องของ buff ดาบนะครับผมมันจะเวลาที่เพื่อนเราตีเนี่ยมันจะมีโอกาสเกราะแตกด้วยนั่นเองครับผมขอแค่เรามี buff ดาบปั๊บก็จะมีโอกาสเกราะแตกแล้วนั่นเองนะผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ารักนะครับผม skill ดีมากๆครับผมประมาณนั้นนะฮะ เช บาปก็ให้ ปึ๊บนี่ แต่ว่าทีมนี้ไม่ได้เร็วเวอร์ขนาดนั้นนะผมก็พอแบบไปวัดไปวาได้นะครับผมอ่าจึ๊บตีป้าบนะผมฟินิกตบ อันนี้ skill ป้ามต่อตีฮะ ตีต่อแล้วก็อีฟีโดดโดดถีบเคาะนี่แน่เรียบร้อยครับผมอ่า easy ไหมจะเป็นทีมที่ค่อนข้าง safe มากๆถึงแม้ว่าจะไม่มีตำแหน่ง heal ก็ตามนะครับผมอ่าชึบชึบขอแค่เรามี buff ดาบก็คือทุกอย่างก็สบายแล้วทุกคนปึ๊บเห็นไหมมันเกาะแตกได้ด้วยแล้วก็ตีปื้มเห็นไหมเออ easy easy ปึ๊บ buff buff ขึ้นมาปึ๊บ แล้วก็ตีปึ้ง ปึ้งอีฟิตลบ buff แล้วก็ลดเกรดไป skill สองแล้วก็ skill ปึ้มหนึ่งแสนห้าหมื่นครับผมสำหรับตัวของเอ่อธาตุลมนะครับผมอ่าตัวของ ฮอร์โมนลมนะครับผมประมาณนี้เวลาก็ไม่ได้แย่นะครับผมหนึ่งนาทีสิบสามวินาทีก็ไม่ได้แย่นะผมถือว่าใช้ได้เลยนะผมทีนี้ตัวของน้องเนี่ยเอามาใช้ในการลงตัวของ dungeon ต่างๆได้นะครับยกเว้นตัวของ dungeon ธาตุไฟอันนี้ไม่ค่อยเชียร์สักเท่าไหร่นะครับผมส่วนมากจะลงดันธาตุมืดได้แสงได้นะครับผมแล้วก็ลมได้รวมถึงในเรื่องของธาตุน้ำเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยนะผมอ่ะตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมบ้านๆครับอินุมืดนะครับผมอ่ะอินุมืดนะครับผมตัวของแมวลม <coughs> นะครับแล้วก็ตัวของหลอดแบมนะครับอืม แล้วก็ตัวของลุงเถื่อนลมนะครับผมแล้วก็ตัวของโฮมุนคูลัสลมนะครับผมอ่าแล้วก็จะเป็นตัวของเอ่อเขาเรียกอะไรนะแส้แส้ลมนะครับประมาณนี้เป็นต้นนะจ๊ะเออ ประมาณนี้ประมาณนี้บอกได้คำเดียวว่าลงค่อนข้างมันนะครับเพลินมากๆไอตัวหนอนสีต่างๆเนี่ยคือเอามาลงได้แบบดีเลยนะทุกคนแต่ว่าเพียงแค่มันจะเหมือนคล้ายๆกับว่าลงแค่ธาตุไฟไม่ได้เท่านั้นเองนะครับผมถามว่าลงสามหัวได้ไหมลงสามหัวได้นะครับผมลงสามหัวได้ครับเป็นตัวเปิดเกาะชั้นเยี่ยมนะครับผมลงสามหัวได้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปพาลงกันนะครับผมอ่ะ ชึบชึบ ฟาดไปตีปั๊บปั๊บ ปึ้งเห็นไหมการโจมตีของน้องเนี่ยมีการเกาะแตกตลอดเลยครับผมทำให้ตัวของมันเองอ่ะมีความสามารถพิเศษค่อนข้างเยอะนะครับผมเก่งมากเก่งมากตีป้าบก็ให้ปึ๊บปึ๊บ ฟืบปั๊บดาบมา จริงๆหลายคนก็ถามว่าเออพี่ครับผมไม่ต้องไม่ทำ crit rate ร้อยได้ไหมจริงๆได้นะครับผมจริงๆ monster crit rate นะครับโดยภาพรวมนะประมาณแปดสิบห้าขึ้นก็โอเคแล้วครับไม่จำเป็นต้องร้อยเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ ไอ ดี ของมันเริ่มโตแล้ว ไอ ดี ของมันเริ่มแบบโอเคแล้วนะครับมันก็เลยสามารถที่จะทำตัวของเอ่อ crit rate ร้อยได้นะครับผมประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมพยายาม weight น้ำหนักตาม monster หรือตาม rune ของเราที่เรามีแล้วกันนะครับผมว่าเออเรามี rune ประมาณไหนอย่างเงี้ยเออแล้วก็เรื่องของการฟาร์มเราก็พยายามเก็บ rune นะครับผมที่ไม่ได้โหดจนเกินไปนะจ๊ะอืม ประมาณนี้ เร็วอยู่นะใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราลงไปลงตัวของสามหัวดูว่าจะเป็นใน moment ไหนยังไงบ้างนะครับผม ฟาดบาปก็ให้สวย อือฮึฟาดไปตีแจ่มแมวแจ่มแมวแจ่มแมวจัดนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมอ่าเวลาก็ไม่ได้แย่นะครับผม นี่แต้มก็ไม่ได้แย่ด้วยเวลาก็ไม่ได้แย่ด้วยนั่นเองครับผมทีเนี้ยมาลงในเรื่องของสามหัวกันบ้างครับสามหัวลงได้นะครับผมตำแหน่งของแมวลมหรือตำแหน่งของ damage อะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราขาดนะเราเอาตำแหน่งของแมวลมออกไปแล้วก็ใส่โฮมูลลมได้เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ เป็น monster อีกตัวหนึ่งที่สามารถทำ damage กับบอสได้รุนแรงมากๆนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับฟาดแต่เราไม่ได้ใส่วิวนะมันก็จะแบบแปลกๆหน่อยนะผมอ่า ปึ๊บปอบไม่ buff อีกแล้วนะครับน้ำตาจะไหล ฮอร์โมนยิง ป้ามครับผม สามสิบแปด เค นะผมถือว่าแรงอยู่นะครับ สามสิบแปด เค ถือว่าแรงอยู่นะครับทุกคนขนาดไม่มี buff ดาบนะก็ใช้ได้แต่ว่า monster ที่มันตีแรงตามค่าเลือดศัตรูนะครับผมมันจะไม่ได้ส่งผลกับตัวของบอสไอ จะไม่ส่งผลกับบอสสามหัวนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะเพราะว่าไอ้บอสเนี้ยนะครับผมต่อให้คุณจะตีแรงตามเลือดศัตรูมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าบอสนี้เองอ่ะมันจะไม่รับในเรื่องของพวกเอฟเฟกต์พวกนั้นนะครับผมอ่า ประมาณนั้นประมาณนั้น ชึบชึบ ฟาดปับปับ อันนี้ขนาดโฮมูลโดนหักดาบนะผมอ่ะไม่ถึงโฮมูลนะผมโฮมูลได้ตีแค่สองครั้งนะผมบอสตุยไปแล้วเรียบร้อยนะผมอ่าก็สามารถที่จะเอามาใช้ลงได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวของโฮมูลลนนะครับผมสามารถเอามาลงสามหัวได้เด้อนะครับผมอ่ะต่อมานะผมอ่าที่มีไคลแม็กซ์ที่สุดน่าจะเป็นตัวของบอสนะครับผมอ่าบอสในหอ มันจะมีตัวของด่านบอสชายครับเพื่อนๆไอ้ด่านบอสชายตรงเนี้ยนะครับผมเราสามารถใช้เป็นโฮมุนคูลัสลมเอามาลงได้เหมือนกันครับเพราะว่ามันจะตีตัวของบอสแรงมากๆเลยนั่นเองครับผมคือตีทีคือหน้าโยกครับแรงแบบแรงจัดเลยนะผมทุกคนแรงมากแรงมากอารมณ์คล้ายๆกับกิฟฟอนเลยครับทุกคน อารมณ์คล้ายๆกับกิฟฟอนเลยนั่นเองนะครับผมตีป้าบป้าบป้าบทีนี้คือเลือดไหลเป็นน้ำครับผม โอเคครับผมเรามาถึงบอสแล้วนะครับทุกคนทีนี้เรามาดูกันว่า damage ของน้องจะแรงแค่ไหนยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะต้องมีตัวของ buff ดาบนะครับผมแล้วก็เกราะแตกก่อนนะผมเราจะได้รู้ว่าตัวของน้องแรงมากน้อยแค่ไหนกันบ้างนะครับผมอ่าแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่มา buff ดาบมาพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเกราะแตกไปก่อนป้าบป้าบนะครับผมอ่ะไคลแม็กของน้องอ่ะจะเป็นตัวของ skill ที่สองเนาะ damage มันจะแรงขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันว่า damage ของน้องจะแรงขึ้นแค่ไหนกันครับหนึ่ง สอง สามไปครับ ตี buff ครับผมโห หกสิบ เค เองก็ไม่ได้แรงมากนะครับไม่ไม่ได้แรงแบบเวอร์เท่ากิฟฟอนนะผมอ่าเดี๋ยวดูให้กิฟฟอนเดี๋ยวให้ดูกิฟฟอนนะครับผมกิฟฟอนแรงแค่ไหนอันนี้ หกสิบ เค ใช่ปะเมื่อกี้อันนี้กิฟฟอนติก กิฟฟอนติกเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก เค ทุกคนแรงมากเลยนะอือฮึอ๋อมันแรง damage ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันไม่เหมือนกับกิฟฟอนเนาะกิฟฟอนเนี่ยคือเลือดศัตรูเยอะเนี่ยมันจะตีแรงมากๆนะครับผมอ่าประมาณนั้นแล้วกันนะครับตัวนี้มันเกี่ยวกับ damage ด้วยนะครับส่วนหนึ่งทีนี้มาดูตัวของ skill ที่สามกันบ้างว่า damage จะแรงแค่ไหนยังไงบ้างนะผมเมื่อกี้ หกหมื่น ใช่ปะรอบนี้เท่าไหร่มาดูกัน ป้าบโอ้ย แปดหมื่น แปดหมื่นสี่แรงอยู่นะทุกคน แปดหมื่นสี่ยังแรง แรงอยู่แรงอยู่ <coughs> เรามาดู skill ที่หนึ่งกันบ้างครับว่า skill ที่หนึ่งจะเข้าเท่าไหร่นะครับ skill ที่หนึ่งจะเข้าเท่าไหร่กิฟฟอนลองจิกไข่ไปปั๊บกิฟฟอนเจ็ดหมื่นกิฟฟอนเจ็ดหมื่นนะผมก็ได้อยู่นะกิฟฟอนเจ็ดหมื่นนะผมแล้วก็ตัวของบอสจะเข้าเท่าไหร่ครับผมมาดูกัน skill ที่หนึ่งครับ แค่หมื่นกว่าเองทุกคนจิ๊บจิ๊บนะครับไม่ไม่ได้แบบแรงเปรี้ยงป้างมากนะผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับผมไม่ได้แบบปึ้มปึ้มปึ้มอย่างเงี้ยเออ ประมาณนั้นประมาณนั้น มาดูกันต่อครับผมก็ได้อยู่นะ กิฟฟอนนี่จิกแรงมากกิฟฟอนเจ็ดหมื่นกว่านะทุกคนกิฟฟอนเจ็ดหมื่นกว่านะผมแรงอยู่แรงอยู่นะผมแต่ว่าฮอร์โมนก็ไม่ใช่แบบไก่กาละเล่นะผมก็แรงอยู่นะครับผมทุกคนจริง rune ผมยังไม่ค่อยสวยกับไม่ค่อยแน่นมากด้วยล่ะครับมันก็เลยทำให้ดูเหมือนจะเฉยๆมากกว่านะครับผมอ่าแต่ก็แรงใช้ได้อยู่นะครับผมเอออารมณ์คล้ายๆกับ Fairy King อะครับอารมณ์คล้ายๆกับ Fairy King พวก Fairy King ไฟอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมอ่าแต่ว่ามันมีไคลแม็กตรง skill หนึ่ง skill สอง skill สามเนี่ยมันจะเป็นการตีแรงตามเลือดศัตรูด้วยนะผมก็ทำให้ตัวของน้องเองอ่ะเหมือนจะเป็นการ burst damage ประมาณนึงด้วยอาจจะไม่ได้แรงเปรี้ยงป้างเหมือนกิฟฟอนหรือตัวอื่นๆอย่างเงี้ยแต่มันก็สามารถที่จะ burst damage ได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผม ในมุมมองของวันเนี่ยวันให้คะแนนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่สามารถทำ damage เป้าเดี่ยวได้แรงมากนะครับผม skill หนึ่งมีการตีแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการเกราะแตกด้วยนะผมก็ทำให้ monster หลายตัวนะผมสามารถที่จะแบบเหมือนกับโดนน้องกระทุ้งเกราะได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็ skill ที่สองเนี่ย damage มันแรงขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าในกรณีที่ศัตรูมีสถานะสถานะนะครับผมกันในเรื่องของ buff stun นะครับผมอ่ะแล้วก็ skill ที่สามครับผมก็คือเป็นการโจมตีแล้วก็สร้างความเสียหายตามค่าสูงสุดหรือ max เอช พี สูงสุดของศัตรูนะครับแล้วก็เป็นการลดเกราะสอง turn ด้วยก็ถือว่าเป็น อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแต่ว่าการเล่นของน้องเนี่ยส่วนส่วนใหญ่เนี่ยจะหนักไปทางคอนเทนต์พวกการฟาร์มซะมากกว่านะครับจะไม่ค่อยเห็นในคนที่เล่นคอนเทนต์ RTA หรือแบบคอนเทนต์อย่างอื่นๆมากกว่าอาจน้องอาจจะไม่ค่อยได้เข้าร่วมด้วยละมั้งผมว่านะ RTA ผมไม่เจอเลยนะครับทุกคนจริงไม่เคยเจอเลยคิดว่าน่าจะไม่สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมอ่าแบบประมาณว่าเออมีมีเหมือนไม่มีอะไรประมาณนี้จริงๆตัวของโฮมุนคูลัสเองอ่ะมันก็ไม่ได้โกงเวอร์ถึงขั้นแบบต้องแบนน้องนะจริงๆทุกคนอันนี้ผมผมว่านะคือควรโฮมุนคูลัสคูลัสเนี่ยควรอยู่ในคอนเทนต์แบบอ่าพวกพวก Sig War บ้างหรือแบบเออพวกพวก arena บ้างอันนี้เป็นต้นนะผมถามว่าโฮมุนเอามาลงในคอนเทนต์ Sig War ได้ไหมลงได้นะผมบอกก่อนนะโฮมุนเนี่ยลงคอนเทนต์ Sig War ได้แต่ว่าเน้นนะครับแต่ว่าคือคนก็ไม่ค่อยนิยมกันสักเท่าไหร่นะครับผมก็มีบ้างประปรายแต่ไม่ค่อยมีคนนิยมกันสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปตัวของโฮมูคูลัสธาตุลมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชอบกันไหมครับผมก็หวังว่าจะชอบกันนะใครที่ใครที่ผ่านไปผ่านมาฝากกดไลค์กด subscribe ให้ WAN KUNG ด้วยนะครับผม